ค่ะนักเรียนวันนี้นะคะวิชาภาษาไทยก็กลับมาเจอกับค,คุณครูอุ้ยอีกครั้งนะคะวันนี้วิชาภาษาไทยค,คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะประโยคเนี่ยมีหลายชนิดนะคะนักเรียนดูดีๆว่าประโยคเน,นี่ยแบ่งออกเป็นกี่ชนิดนะคะตั้งใจดูคลิปนะคะไปดูกันเลยค่ะกลับมาพบกับครูกว้างในห้องเรียนภาษาไทยอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ครูกว้างจะพาเด็กๆดกมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ประโยคเพื่อการสื่อสารค่ะในการสื่อสารนะคะเพื่อให้ผู้พูดและผู้ฟังมีความเข้าใจที่ตรงกันเราจะต้องเลือกใช้ประโยคให้ตรงตามวัตถุประสงค์ซึ่งประโยคที่ใช้ในการสื่อสารมีหลายลักษณะดังนี้ประโยคบอกเล่าประโยคปฏิเสธและประโยคคำถาม โดยประโยคบอกเล่านะคะเป็นประโยคที่มีเนื้อหาเพื่อให้คนฟังรับรู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรและเมื่อไหร่ประโยคบอกเล่านะคะจะใช้ในการสื่อสารทั่วๆไปค่ะเรามาดูตัวอย่างประโยคบอกเล่ากันนะคะวันนี้แม่พาเราไปกินสุก,กี้ฉันชอบอ่านหนังสือนิยายมาก นักเรียนไปโรงเรียนครูสอนหนังสือแม่หุงข้าวน้องไปสนามเด็กเล่นต่อไปนะคะจะเป็นประโยคปฏิเสธคะ่ะประโยคปฏิเสธนั้นนะคะคือประโยคที่บอกถึงการไม่ยอมรับข้อเสนอหรือข้อตกลงต่างๆ เป็นประโยคที่บอกความปฏิเสธซึ่งมักจะมีคำว่าไม่ไม่ใช่ไม่ได้ประกอบอยู่ในประโยคด้วยค่ะเรามาดูตัวอย่างประโยคปฏิเสธกันนะคะแม่ยังไม่ได้กลับบ้านเลยฉันไม่ต้องการทำการบ้านตอนนี้ฉันไม่อยากกินข้าว พ่อไม่ไปทำงานแม่ไม่ซักผ้าพี่ไม่ชอบรดน้ำต้นไม้ต่อไปนะคะเป็นประโยคคำถามค่ะประโยคคำถามคือประโยคที่ต้องการให้ผู้ที่เราสื่อสารด้วยตอบในสิ่งที่เราถามหรือเป็นประโยคที่ต้องการคำตอบจากผู้ที่สื่อสารด้วยนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะตัวอย่างประโยคคำถามนะคะเช่นอะไรอยู่ในกล่องใบนี้เหตุใดถึงมาโรงเรียนสายเธอจะไปดูหนังกับฉันไหมเธอชอบทุเรียนหรือเปล่าเธอจะไปไหนแม่ทำอะไรอยู่ในห้อง เด็กๆคะครูกว่างมีข้อสังเกตมาฝากเด็กๆเ,เล็กน้อยคะ่ะเด็กๆมาดูพร้อมกันนะคะประโยคบอกเล่าที่มีคําเป็นคําถามเด็กๆจําไว้นะคะว่าประโยคบางประโยคถึงแม้ว่าจะมีคําต่างๆที่เป็นคําถามเช่นคําว่าใครอะไรที่ไหนก็อาจจะไม่ใช่ประโยคคําถามเพราะถ้าประโยคนั้นมีเนื้อความที่เราไม่ต้องการคําตอบเช่น ฉันจะพูดกับใครก็ได้เธอคิดอะไรก็ให้สมปรารถนาเขาจะไปที่ไหนก็ไม่เป็นไรประโยคเหล่านี้นะคะเป็นประโยคบอกเล่าที่มีลักษณะคำเป็นคำถามค่ะเด็กๆต้องสังเกตดีๆนะคะเหล่านี้เป็นประโยคบอกเล่านะคะไม่ใช่ประโยคคำถาม อีกหนึ่งข้อสังเกตนะคะที่ครูกวางนำมาฝากเด็กๆนั่นก็คือประโยคบอกเล่าที่มีคำว่าไม่หรือคำปฏิเสธต่างๆนะคะเช่นฉันยังเล่าไม่จบเด็กๆเห็นคำว่าไม่ไหมคะที่คุณครูทำตัวหนาไว้คำว่าไม่คำนี้ค่ะเราไม่ได้ปฏิเสธแต่เราเพียงแค่บอกว่ายังเล่าไม่จบนะเพราะฉะนั้น ไม่คำนี้นะคะจึงเป็นส่วนขยายกริยาค่ะต่อมานะคะแม่ทานอาหารไม่เผ็ดเหมือนเดิมเลยค่ะคำว่าไม่คำนี้นะคะไม่ใช่การปฏิเสธแต่เป็นการบอกเล่านะคะว่าแม่ทานอาหารที่ไม่เผ็ดค่ะต่อมานะคะตัวอย่างสุดท้ายค่ะยายเดินไม่คล่องเช่นเดิมเลยค่ะคำว่าไม่ ไม่ได้ปฏิเสธนะคะแต่ในประโยคบอกให้เรารู้ว่าคุณยายเดินไม่คล่องเฉยๆค่ะเด็กๆคะเวลาเด็กๆเ,เจอประโยคเหล่านี้ในข้อสอบเด็กๆอย่าเพิ่งรีบตอบนะคะลองพิจารณาดูก่อนว่าประโยคต่างๆนั้นเป็นประโยคอะไรระหว่างบอกเล่าปฏิเสธหรือประโยคคำถาม ขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะสำหรับวันนี้ครูกวางก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะหลังจากที่นักเรียนได้ชมคลิปแล้วเป็นยังไงคะนักเรียนก็คงจะเข้าใจแล้วว่าประโยคเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะคะแล้วก็มีประโยคอะไรบ้างและคิดว่านักเรียนก็คงใช้ประโยคเป็นนะคะเพราะคนเราปัจจุบันนี้การอยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็ต้องใช้ในเรื่องของการสื่อสารนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้อง รู้จักเลือกประโยคที่จะใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะและก็ให้ถูกต้องด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้คุณครูไม่ได้ให้งานนะคะแค่ให้นักเรียนทำความก็จะในเรื่องของประโยค์เพื่อการสื่อสารนะคะในคลิปหน้านะคะเราจะมีใบงานให้ทำสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ